สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Juretor Studio นะคะ วันนี้เราก็จะมาใช้วิธีการใช้แถบเครื่องมือ แบบที่เราสามารถ custom ได้ค่ะ ซึ่งทาง Goodnotes ก็ได้อัปเดตมาใหม่ให้เราแล้วเรียบร้อยนะคะ การใช้งานก็ไม่ยากเลยค่ะ ให้เรามาที่จุด 3 จุดที่บริเวณด้านมุมขวา จากนั้นให้เลือกลงมาที่การปรับแต่งแก้ไขเอกสารนะคะ ตรงด้านล่างเลย ให้เราคลิกเข้าไปนะคะ เขาก็จะขึ้นแถบการแก้ไขเอกสารขึ้นมาให้เราแบบนี้ ซึ่งก็จะมีเมนูหลากหลายเลยนะคะ ให้เราโฟกัสไปที่เมนูการปรับแต่งเครื่องมือตรงนี้ค่ะ คลิกเข้าไปได้เลย เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็จะเห็นแถบเครื่องมือของเรานะคะ เราสามารถ custom เครื่องมือที่เราได้ใช้งานบ่อยๆนะคะ ขึ้นมาไว้บนสุดหรือสามารถลากบริเวณที่เราไม่ต้องการนะคะ ลงมาข้างล่างก็ได้ค่ะ แบบนี้เลย และเรายังสามารถลบแถบเครื่องมือที่เราไม่ค่อยได้ใช้งานออกได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นหนูจะลบเมนูที่มีชื่อว่าเลเซอร์ออกจากหน้าตา interface หนูก็จะเลือกมาที่เมนูเลเซอร์แล้วก็คลิกกากบาทตรงนี้ออกไป เขาก็จะให้เราลบออกไปได้เลยแบบนี้นะคะ ซึ่งหน้าตาของเลเซอร์ก็จะมาปรากฏอยู่ตรงนี้ค่ะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่เราปิดเอาไว้นั่นเอง หลังจากที่เราได้ custom เสร็จสิ้นแล้วนะคะ เราก็กลับมาที่หน้าตา interface ก็จะเห็นว่ามีแถบเมนูที่เราได้ custom เอาไว้ เรียงตามลำดับเลย และก็จะไม่มีแถบเครื่องมือเลเซอร์นะคะ หากเราอยากจะนำแถบเครื่องมือที่เราปิดไว้มาใช้งานอีกครั้ง ก็ไปที่เมนูที่เป็นแถบลูกศรชี้ลง ก็จะเห็นเมนูเลเซอร์ที่ปิดไว้นะคะ จากนั้นให้เรามาที่การตั้งค่าเครื่องมือเพิ่มเติมตรงนี้ค่ะ เราก็จะเห็นเมนูเลเซอร์ที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะ ซึ่งก็เป็นเมนูที่เราปิดเอาไว้ หากเราต้องการนำกลับมาใช้งาน เราก็เพียงแค่กดเครื่องหมายบวก และเราก็จะสามารถนำเขากลับมาใช้งานได้อีกครั้งค่ะ เขาก็จะกลับมาอยู่บนแถบเครื่องมือหลักแบบนี้แล้วนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะคะ